สวัสดีครับก็พบกับครัวแซ๊บแซ่บอีกเช่นเคย
สวัสดีค่ะ ค่ะพี่น้อง
วันนี้อยากกินขนมจีน
น้ำจีนน้ำยาป่า
ประมาณนี้น้ำยำป่าใส่ลูกงอยนี่ร้อนๆควันขโมงโฉงเฉง
ป่าร้อนๆครับพี่น้องค่ะ
เสิร์ฟก่อนเลยนะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเนาะ
หิว
อยากกินผักหรืออยากกินขนมจีน
ค่อยเน้นพักค่อย
อ่ะ
มาทางสายพัก
โอ้ยดูสู้สัตว์ใช้ส้อมเอ้า
เออตามทำอ่ะนี่ก็ได้อ่ะมา
พอไหม แล้วมันก็มา
<laughs> มาพี่น้องมา
เจมัก
ผักหลายๆครับพี่น้องค่ะ
เจมัก เจมัก
มักง่าย <laughs> ตามสไตล์ครับพี่น้องค่ะมาเด้อค่ะมาแซ่บมานัวน้ำเดียวค่ะ
ก็เนี่ยครับ
มีปลาทูอยู่ในตู้
ก็ เหมือนเดิมเครื่องรู้กันอยู่เนาะแล้วก็
ใช่ โอ้ยผู้สายตักหายพี่น้องเอ้ย
เสิร์ฟไปเด้อ
แซ
อุ้ยอุ้ย่
บ
เด้งเด้งเด้ง
พอละลูกชิ้นนั้นเอาน้ำมาเลยบาทเนี่ยนะ
น้ำเนาะ ลูกชิ้นมันวิ่งได้ดูดิเห็นนะ
โอ้มันหลายหลายคนสิกินแต่ลูกชิ้นคนสิจุดลูกชิ้นระเบ้อ
ก็จุกจุกเน้นเน้น
มา
เดี๋ยวเติมมาเด้อ
จ้า นี่พี่น้องสีสันสวยงามเด้อของข่อย
เวอร์วังอลังอีกแล้ว
ต้องโรยพริกป่นเปล่าเจ๊
ไม่โรยค่ะเพราะเราทำแซ่บมาแล้ว
ฮะ อ๋อไม่ใช่สายแข็งเหรอต้องโรยแดงๆนะ
เออบอกแค่ครับ เราต้องกินไปเรื่อยๆน้ำมันกระแดงพอแห้งแล้วก็ค่อยปั้นอย่างดีเลยเมื่อเช้านี้
อือหือ
เวอร์วังอลังการ
ไม่พอหรอกไม่พอหรอก
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เนี่ยเจ๊ก้อยแล้วจิ้มกับอะไรอ่ะ
เอา อันนี้ให้เจ๊ก้อยกินก่อน
นี่เจ๊ก้อยเขามี เขาผลไม้เขาใส่ผลไม้วันนี้
อัน สายเขาเรียกอย่างก็
ขอกินได้ก่อนเลยไหมกินก่อนเลย
กินก่อนเลย วันนี้ตอนเย็นกินมังไง
อืม
มังนะคะ
สดชื่นดี
มังค่ะ
อร่อย
มือไปเลยแล้วกันนะ
นัวมาก นัวพี่น้อง
พอปะน่ะ
พอ
ไม่จานอ่ะใส่กระมังไหม
อ๋อมาแบบผัด
ปกติกินกะละมังไหมเหรอ
หล่น ต้องสีแล้วอะ น้ำนัวมากเลย บอกเลยประเดี๋ยวแซ่บๆอย่างก็แซ่บ
ต้องไข่น้ำจะซดน้ำ
มาทำมาโดยเฉพาะเลยพี่น้อง
ชมพู่อร่อยมากเลย รสเข้มข้นมากเลยชมพู่
เนื้อดี
มีหนึ่งขวดอย่าลืมนะคะแซ่บ
แน่นครับ จะเติมด้วยเหรอ
อยากเติมอยู่จังหน่อย
ทำไมมันยังไม่นัวเหรอ
ไข่นัวแล้วแต่ว่า
อื
ไข่ชอบสายหอมหอมปลาแดก
ม โอ้ยของจริงของจริงเป็นไงล่ะน้ำปลาร้าแซ่บแซ่บ
ใส่ยำไหนกระแซ่บพี่น้องคะหยดเพิ่มอีก น้ำนี่ก็นัวละได้เพราะเห็ดนัวมาเพราะแห้งแล้วพี่น้อง ป้าที่โตจะเห็ดไฟผักแน่น้องเลย
มาเด้อพี่น้อง ลูกชิ้นลูกชิ้น ดูแต่เส้นแป๊บเดียวก็หมดแล้วเนี่ย
ผักแล้วอลังมาก
แซ่บขนาดพี่น้องอ่ะ
พืชผักสวนครัว
อร่อย
เอาหอมเป๋ ถั่วงอก
เอาชมผักก่อน
ขนมผักส่วนนึงเลยมันเนี่ย
มาทั้งตัวเลยครับ
มีแต่ไม่คนลงคนหลังคนจะพี่น้องอ่ะ
อืม
มาเด้อค่ะอยู่ใกล้อยู่กันมากินน้ำเดียวเด้อค่ะ น้ำยาป่าสไตล์ครัวแซ่บๆของเฮา
หอมลวกหอมลวก
ลวกพอดีพอดีพี่น้องลวกพอหยุบ มันแล้ว ดอกพูกันไหมเนาะ
ดอกแคดอกแค วิ เบิงเบิงเบิง มีแอบลุกไว้ด้วย
อันนั้นไปฝรั่งพี่น้อง
ทำไมฝรั่งก็มา
ผักสะแงงค่ะ แซ่บ
ชอบมาก
มันหอมได้กินกับน้ำผักยาป่ามันเข้ากับผักสะแงงพี่น้อง
ไม่ใช่หมายถึงหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยนะ
ของโปรด ถั่วลวกพี่น้อง
อืม นิ่มๆจริงแล้วที่เด็ดเนี่ยต้องอันนี้แหละ
คือเรา
ผักชีลาวเนี่ยครับ เนี่ย สงสัยต้องจริงแล้วควรจะใส่ถ้วยมาเนาะมันจะได้มันๆนะ
ครับนะ
เดี๋ยวเขาไม่เห็นเส้นไง ลูกชงลูกชิ้น
อืม อืม
ผักของพี่น้อง
ครับ
แซ่บจริงค่ะไม่ใส่อย่างเลยค่ะเน้นน้ำปลาแดกอย่างเดียวเลยนัวมาก บอกเลย
อืม นัวดิเล่นเติมไปอีก
ทางเราแซ่บเลยแห้งมากเนื้อข้าวแห้งครับ
อืม
มีปิ้งปลาแซ่บพี่น้อง
ผักบุ้งลวกซอยแล้วลวกอ่ะ
แซ่บปะทัน
สดๆเลยก็อร่อยนะ
เรื่องประทันเขาหลายแล้ว ดอกแคง เป็นผักเยอะๆเป็นน้องส่วนในโลกหลาย
ใส่กระชายตอนๆมาเยอะๆหน่อย
แต่มัน
อร่อยดี
ทำไมไม่ผ่าเป็นซี่ๆ กินเนื้อมันอร่อย
เป็นน้ำยาป่างคือผักหลายๆเป็นเอาแซ่บ
นี่เนื้อกำลังดีนุ่มๆผมนิด
ลวกพอดีซื้อ หักเด้อค่ะบอกเลย
ทำง่ายๆทำไง
ก็หั่นเลยหั่นข่า ตะไคร้กระชาย หอมแดง เอาลงไปต้มเลยพี่น้อง พอต้มเสร็จมันแล้วก็ใส่พริกลงไปเลยพอมันเริ่มทุกอย่างเริ่มสุกแล้วเราก็ตักออกมาปั่น แค่นั้นพี่น้อง
ไม่ตำแล้วนะ
ปั่นแล้ว
<laughs> ง่ายดี
ปั่นรวมทุกอย่างเลยพี่น้องทั้งเนื้อปลาทูปั่นทุกอย่างรวมกันเลยแซ่บคือเก่าพี่น้อง เสร็จก็ลงต้มหม้อเดือดกินเลย
ดู ตักแต่เส้น ลูกชิ้นไม่มีใครกิน
มันแซ่บอยู่พี่น้อง
นัวนัวนัว กลมกล่อม เมื่อกี้ <coughs> ที่พูดไปไม่ได้ฟังตกลงพอปั่นเสร็จแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าฮะต้มใส่น้ำปลาร้าใช่ไหม
ปั่นลงไปบัดนี้ค่ะ เอาลงไปน้ำหม้อมันเดือดนะมันพดพัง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 พดภาษาบ้านเฮาเลยพี่น้องเทน้ำปลาแดกลงเลยบัดนี้น้ำปลาแดกแซ่บๆมันเพราะว่าปลาแดกเขาเข้มข้นอยู่แล้วต้องเติมอย่างเลยบัดนี้ครับพี่น้องนัวค่ะบอกเลย
นี่คือเล่าไปแล้วใช่ไหม
ใช่
พี่มงไม่ได้ฟัง <laughs> มัวแต่จ้วง
มันแซ่บหลาย ใบมะกรูดเขาก็ใส่ตอนปิดหม้อพี่น้อง ปิดจ็อบเลยหอมห่วยห่วยบาทเนี่ย เดี๋ยวเวลาที่ผ้าเห็ดพี่น้องอยากได้สีสันสวยงามไปได้ที่ผ้าเห็ด
จำไม่จำไม่รู้ กำลังจะเบิ้ล
แซ่บหรือ
<laughs> ต่อต่อต่อ
เจียง
จะบอกว่ามันใหญ่มาก แต่มันก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะ
ขึ้นตั้งโลนึงเลย
แค่โลเดียว
ปกติกินตะกร้าใหญ่กว่านี้ไม่ใช่เหรอ
<laughs> เอ้ยเด็กเส้นจะไปย่านอย่าง
สายเส้น
ดูดแป๊บเดียวก็หมดใช่ไหม
แต่จริงไม่ถ่ายรูปโชว์ FC
เออลืม
ตอบตอนคุณครูสีสวย
สักจานไหมเอ๊ะ นะ พี่ก้อยนะ ลองชิมดู
อร่อยนะ แซ่บทุกคน
จานสองพี่น้อง สุดยอด มาเด้อมาเด้
ไปเร็วกว่าข่อยเอง เร็วข่อยหลายกว่าปะ
เยอะกว่าอยู่ แต่ไม่พี่มงกินแต่เนี่ยไม่ค่อยได้กินเนี่ย ไอ้ดอชอบซดน้ำซดอะไรอยู่แล้ว ลื่นๆ แจ่มแจ่ม
บ่เผ็ดนะ ได้
จับไม่ถูกเลย
กินผักอะไรไม่เอาซะ
กินเส้นนี่แหละ
เด็กเส้นแนวแซ่บ
อืม
ขายดิบขายดีน้ำยา เหลืออยู่เครื่องหม้อด้วยพี่น้อง
ผสมผสมปลาทูตัวเดียว
อร่อย
นัว หม้อนึงมันอยู่20 บาท
อันนี้รวยนะรวมแล้วนะ
ฮะ
20 บาท ใช่เหรอ
ไม่รวมลูกชิ้นนะแค่น้ำมันซื้อ
มันใช่ เหรอ
เพราะจำนวนมันปลา
เอ้ ย
ลูกชิ้นเยาวราช
อืม น้ำน่ะ60แต่ลูกชิ้นละ100 <laughs> น้ำละ20ลูกชิ้นละ100
อืมใสๆ
อืม
ตำป่าตำป่า
สวยมาก
พรุ่งนี้
สีสวยเลย
อืมใสๆหน้าตำป่า
พรุ่งนี้ตามป้าซื้อกินนะ มีหอยเชอรี่แล้วนะ
อืม
สุดพี่น้องเหรอ ไปกินแล้ว อยากเพียงกระหาพี่น้องเอ้ยมันจะแซ่บ
แซ่บง่ายๆด้วยน้ำปลาร้าแซ่บแซ่บ
เห็นอย่างกระแซ่บข่อยบอกแล้ว
ใครทำก็แซ่บด้วย
ใช่
ลองเบิ้งลองเบิ้ง
อืม
อืม
ไม่สุดเลย
ไปก็ประมาณนี้เนาะ
เอาแต่จะคอยใส่เต็มที่อ่ะพี่น้อง
โอเคครับก็ฝากช่องแซบแซบด้วยครับ
ฝากเด้อพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ลุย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 
แซ่บแซ่บ
แซบแซบ